สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็เจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะ กับเมนูง่ายๆค่ะ วันนี้ขวัญจะพาเพื่อนๆไปทำวุ้นเส้นชะอมผัดไก่นะคะ ซึ่งเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำง่าย แล้วก็สามารถหาวัตถุดิบได้ง่ายๆมาก ยังไงถ้าทุกคนดูเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง และกดสั่นกระดิ่งช่องไว้เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆให้ขวัญด้วยนะคะ ไปทำกันเลยค่ะอันดับแรกนะคะนำไก่ประมาณ200กรัมค่ะ หั่นให้เป็นชิ้นบางพอดี เมื่อเตรียมในส่วนของไก่เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเตรียมในส่วนของชะอมนะคะ เด็ดเขาออกจากก้านที่เป็นหนาม เอาเฉพาะส่วนที่เป็นยอดนะคะ เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยและละลายน้ำแล้วนะคะ เมื่อเราเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้ว เราก็มาทำการผัดได้แล้วค่ะ น้ำมันพืช 2 ช้อนโต๊ะค่ะ กระเทียมสับ1 ช้อนโต๊ะค่ะ พริกแดงจินดาสับนี่ขวัญใช้1ช้อนโต๊ะนะคะ ความเผ็ดแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลเลยค่ะ จากนั้นใส่อกไก่ 200 กรัมค่ะ ผัดให้สะดุ้งไฟนะคะ สุกสักเล็กน้อยค่ะ ไข่ไก่1ฟองนะคะ ตอกลงไปเลยค่ะ ขยี้ให้ไข่แตกแล้วก็วางพักไว้สักนิดนึงนะคะ เวลาที่เราผัดเขาจะได้ไม่ค่อยติดกระทะค่ะ จะได้หอมกลิ่นคั่วกระทะด้วย จากนั้นเรามาทำการปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลทราย2ช้อนชานะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียว 1ช้อนโต๊ะค่ะ ซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ ผัดให้เครื่องปรุงเข้ากันดีนะคะ ตามด้วยน้ำสต๊อกนะคะ ประมาณ 1 ทัพพีค่ะ ถ้าไม่มีน้ำสต๊อกก็ใช้เป็นน้ำเปล่าแทนได้ค่ะ พริกหยวกค่ะ หอมหัวใหญ่นะคะ ใส่ลงไปผัดให้นิ่มดีค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันให้กับวุ้นเส้นของเรา จากนั้นตามด้วยวุ้นเส้นนะคะ ตามปริมาณที่เราชอบเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันดีนะคะ เมื่อวุ้นเส้นเริ่มสุกแล้วก็คลุกเคล้าเข้ากับเครื่องปรุงดีแล้วนะคะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนำชะอมที่เราเด็ดก้านเตรียมไว้แล้วใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดให้ชะอมสุกสักเล็กน้อยนะคะ วุ้นเส้นผัดชะอมไก่ของขวัญก็เสร็จแล้วนะคะ นำไปจัดใส่จานกันเลยค่ะ ทำง่ายๆนะคะ เครื่องปรุงก็ไม่ยากวัตถุดิบก็หาได้ตามข้างรั้วของเรา วุ้นเส้นชะอมผัดไก่ของขวัญวันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆทุกคนยังไงขวัญต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของขวัญจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่ให้ขวัญเข้ามานะคะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องและกดสั่นกระดิ่งช่องไว้เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆให้กับขวัญด้วยนะคะ วันนี้ขวัญต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ